วันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทาน พร้อมด้วย ดอกเตอร์ทวีศักดิ์ ธนเดโชพล รองอธิบดีกรมชลประทาน ลงพื้นที่ติดตามการบริหารจัดการน้ำในภาคตะวันออก โดยมีนายธินกรเหลือล้น ผู้อำนวยการสำนักงานชลประทานที่ เก้า นายอเนก ก้านสังวร ผู้อำนวยการสำนักเครื่องจักรกล นายโรจน์วัฒน์อินทุ่ง ผู้อำนวยการกองแผนงานและผู้เกี่ยวข้อง ร่วมลงพื้นที่และรายงานสรุป ณ ห้องประชุมโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาประแส จังหวัดระยอง นายประพิศ จันมา อธิบดีกรมชลประทานเปิดเผยว่า หลังกรมอุตุนิยมวิทยา คาดการณ์ว่าใน สาม เดือนหลังจากนี้ ระหว่างเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม อาจเกิดสภาวะฝนทิ้งช่วง ส่งผลให้มีฝนน้อยกว่าค่าปกติ และอาจทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำได้ในหลายพื้นที่ กรมชลประทานได้วางแผนเตรียมพร้อมรับมือสถานการณ์ภัยแล้งในพื้นที่ภาคตะวันออก เพื่อสนับสนุนการอุปโภคบริโภค การเกษตรอย่างเพียงพอและทั่วถึง โดยไม่มีพื้นที่ประสบปัญหาภัยแล้งแต่อย่างใด นอกจากนี้ยังได้เตรียมแผนสำรองด้วยการจัดเตรียมเครื่องสูบน้ำ รถบรรทุกน้ำ เพื่อสนับสนุนน้ำจากแหล่งน้ำชลประทาน ให้กับพื้นที่ที่อาจเสี่ยงขาดแคลนน้ำ ลดผลกระทบต่อประชาชนให้มากที่สุด ที่สำคัญได้เน้นย้ำให้โครงการชลประทานในพื้นที่ ติดตามตรวจสอบอาคารชลประทาน สถานีสูบน้ำ และระบบส่งน้ำต่างๆ ให้สามารถใช้งานและส่งน้ำให้เกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ